Suzuki Ciaz ปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับสีขาว หลอดไฟด้านหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย มาดูในส่วนของแม็กนะคะ แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงาน กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถก็คือสีขาวแล้วก็กรอบสีดำนะคะ คิ้วกันสาดสำหรับคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลย วืบนะคะ กรอบไฟสวยชัดไฟออกครบทุกหลอดทุกดวง ติดฟิล์มไล่ฝ้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหุ้มผ้ากว้างขวางมากๆทุกคนภายในของเขานะคะ คอนโซลหน้านี่กว้างแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอของเขานะเป็นหน้าจอธรรมดา โหมดปรับแอร์เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะ เจ้าคันนี้นะคะมาอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่ากิโลนะคะทุกคน ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ ราคาของน้องอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถแอดบ้านเขียวเรามาได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยเต็นท์รถประเสริฐผลสกลนครค่ะ